ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะสักช่วงเช้าเนี่ยนะครับมีแถลงการสำนักพระราชวังนะครับเรื่องสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปรับการถวายการตรวจพระอาการชาบริเวณพระกรแขนซ้ายณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ฉบับที่สามความว่า ตามที่สมเด็จพระพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อรับการถวายการรักษาพระอาการจากการที่พระธรรมนีเส้นประสาทบริเวณพระกัปประข้อศอกซ้ายถูกกดทับ ซึ่งคณะแพทย์ได้ถวายการผ่าตัดด้วยกล้องเพื่อเลาะพังผืดที่กดทับพระธรรมนีเส้นประสาทสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคณะแพทย์ได้ถวายการทำกายภาพบำบัดมาอย่างต่อเนื่องนั้น วันนี้คณะแพทย์ได้รายงานว่ามีพระอาการดีขึ้นมากไม่มีภาวะแทรกซ้อนจากการรักษาและทรงปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ในระหว่างทรงพระประชวรได้มีพระบรมวงศานุวงศ์คณะทูตข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า แสดงความห่วงใยพระอาการประชวรไปลงพระนามลงนามและถวายพระพรให้ทรงหายจากพระประชวร ความทราบฝ่าพระบาทแล้วทรงชื่นชมในความปรารถนาดี ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดให้เชิญรับสั่งขอบพระทัยและขอบใจมาแจ้งให้ทราบทั่วกัน ทั้งนี้ของดการถวายลงนามถวายพระพรณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจึงประกาศให้ทราบมาโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ
ครับ
ครับผม